วัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หันมองกล้องด้วยสิคะโอ
สวัสดีครับ
้
ประเด็ก
ประเด็ก พ่อจะแกงอะไรไม่รู้นะวันนี้เขาจะทำแกงให้กิน น้ำร้อนแล้วเขาจะใส่ปลาร้าลงไปค่ะกองกลางเนาะ แกงมะม่วงเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะวันนี้กินฝีมือพ่อค่ะวันนี้แม่ไม่ทำนะครับ นี่ค่ะวันนี้แม่ไม่ทำนะคะนั่งสั่งอย่างเดียว <laughs> นู่น นี่ครับอันนี้วันนี้เป็นผู้กำกับครับ ผู้กำกับ เดี๋ยวดูนะวันนี้จะเค็มไหมพ่อ <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะแกงอะไรให้เรากินกัน
นี่ขอเป็นท่านประธาน สั่งอย่างเดียว
นั่งสั่งครับ ผู้กำกับนู่นคนทำ วนไปวนมาอยู่ไม่รู้แกงอะไร มาใส่อะไรไปบ้างแล้วนี่ เห็ด บวบ อะไรอีกอะใบอะไรอะ
กระเจี๊ยบ
มีกระเจี๊ยบด้วย
ผักขมผักขม
กระเจี๊ยบอ่อนเหรอผักขมผักขมก็ใส่อ้าวนี่กำลังรูดอันนี้สดๆเลยที่เก็บมานะจ๊ะ ดูเอาทุกอย่าง
แกงหัว
แกงมัวแกงอ่อมหรือไม่ จะใส่ใบแมงลักด้วยปะเนี่ย
ใส่มีไหม
มีน่ะที่หน้าบ้าน
เก็บด้วยโกมือ
อ้าว แกงอะไรก็กินเบิร์ดล่ะ
เดี๋ยวต้องหามาปลูกใหม่
เอาทิ้งดีๆ สีแสบบ่นอบ่เลย แสบก็แสบนี่ กำลังเดือดปุดๆเลยค่ะอ่อมมั้ง อ่อมแหละ หอมละหอมละ เป็นตาใส่ไข่มดแดงเนาะ ได้เวลาชิมเป็นไงคะ พ่อครัว รสชาติเป็นยังไง
พอแล้วหวานแล้วอร่อยแล้ว
ไหนหนูชิมเบิกแน่
เอาชิมดู
กับ
ชิมแบบสงสัย
ขาดความเค็มยังไม่เค็ม
พูดเอาพูดเอา
แล้วก็ต่อมานะคะนี่ใส่ข้าวคั่วลงไปหน่อยค่ะเพิ่มความนัวความหอมนะคะทุกคน หอมขึ้นมาเลยเป็นอ่อมนะ สรุปแล้วเป็นอ่อมนะ ใส่เยอะๆมันก็นัวดีนะพ่อ พอแล้วเดี๋ยวหมด <laughs> หอม คุณ
ได้
ไปค่ะ
รัก
ตบท้ายด้วยใบแมงลักนะคะเติมน้ำปลาไปเรียบร้อยแล้วนะนี่โรยลงไปไหนขอดูหน้าตาหน่อยครับ นี่ค่ะ แกงอ่อมแหละคล้ายๆแกงอ่อมแหละทุกคนใส่เห็ดใส่อะไรนั่นเนี่ยกินได้มั่วๆซั่วๆไปใส่ปลาพร้อมนะจ๊ะมีปลานิลย่างด้วยนะพ่อเอาปลานิลใส่ลงด้วยนี่ ไปค่ะกินข้าวมีอย่างเดียวนี่แหละ ไปค่ะ ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะถึงเวลาแล้วนะคะทุกคนนี่แกงอ่อม
จ้า เอาลูกอ่ะ นี่เอา
นัวๆค่ะ
ไม่ใช่หนูจะเอาเห็ดมันเอานี่
โอ้หนูจะเอาเห็ดนี่ไง
เห็ดมันเป็นเห็ดแบบนี้นะ
นั่นแหละเขากินได้เขาฉีกๆเอา ยายของฉันไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเงียบเลยครับ
อ้าว
ไม่ชอบเอาผักอันนี้
เงียบเลยครับ ร้อนเด้อเหงือกหลุดเด้อ
ยายจ๋าหนูไม่ชอบเอาผัก จื
เป็นไงคะ
เอาผักไปให้ยาย
อร่อย
โอ้อร่อย
จ๋า
ระวังก้างปลาเด้อ
อร่อย อร่อยเลยนะ
อร่อยไหมอันดาชิมยัง ไหนชิมของตาบุญที่เป็นไงรสชาติ
ยังไม่ได้ชิมเลย จะให้ชิมตอนนี้เลย
ไม่กินใบแมงลัก
แม่ชิมยัง
ชิมแล้ว
เป็นไงคะฝีมือคุณไพบูลย์
มันต้องอร่อยสิผัวทำให้กินน่ะ
<laughs>
เออ
แล้วคนทำมาชิมยัง
ชิมแล้ว
เป็นไงคะ
ไม่อร่อยเขาก็ไม่ทำให้กินอีกอะดิ
หวาน หวานอร่อย
แกงเค็มจะมาหวานอร่อย
หวานหวาน
อันดามาถึงตาเราชิมอ่ะ เอาอันหนังที่มันจะไม่ร้อนเหงือกเรา กระเจี๊ยบก็ได้
หวานไหม
แซ่บอยู่
หวานไหม
บอเค็มดิ
ในถ้วยนี้ก็จะมี
หวาน
บวบ ซึ่งเราเก็บมาจากบนหลังคาบ้านเราเอง
<laughs> พริกลูกโดด
<laughs> อืม
กระเจี๊ยบ
อืม
อะไรนะเห็ด
เห็ด
ปลานิลนี่ตกมา
ปลานิล
ปลาแดดเดียวเอามาทำเอาไปย่างก่อนแล้วก็มาใส่โอ้แซ่บ
อืม อันนี้เราไม่รู้นะว่าเราจะบอกว่ามันแกงอะไรเพราะว่า
แกงอ่อม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันมันมั่วไปหมดเลย
อ่อม
แต่รสชาติออกมาแล้วก็โอเคใช้ได้ <laughs> อร่อย
สวัสดีค่ะ
ลองชิมเลยลูกลองชิมดูสิเป็นไงบ้าง
ชิม กัน
ลองชิมดูสิ
เมื่อกี้ชิมไปแล้วไม่ถ่ายอะไรเลย
อร่อยไหมอ่ะ
ถ่ายตัวเองก่อน
แอบถ่ายยาย สดงวบงวบอยู่ แซ่บบ่ แซ่บหลาย ตาบูนคั่วหอยไว้จ้ะ หอยกาบเขาไปงมมา
กรุบกรุบเลย
เป็นไงลูก
กรุบกรุบเลย
โอ้ วันนี้เราก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนเนาะ กับข้าววันนี้มีแค่นี้ละค่ะ กินได้ 4-5 คนผุน หม้อเดียวเนาะไม่ต้องอะไรมากมายค่ะเท่านี้ก็อิ่มได้แล้วเนาะ ไปค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายอันดาบ๊ายบาย